นี่เลยนะคะครีมภูเขาในตำนานครีมที่คุ้นเคยสูตรดั้งเดิมกว่า สี่สิบ ปีเขามีครีมอาบน้ำด้วยนะครีมอาบน้ำนะคะเขามี สอง สีเลยนะมีสีเหลืองกับสีชมพูค่ะ ลักษณะของครีมอาบน้ำเนี่ยเขาเรียกกันว่าเป็นครีมอาบน้ำภูเขานะคะหรือว่าตัวสบู่ภูเขาก็ได้ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยจะมีขายอยู่ตามโลตัสแล้วก็ EVEANDBOY อื่นๆตัวเนี้ยจุดเด่นก็คือนอกเหนือจะทำความสะอาดได้ดีแล้วนะ ลูกค้าเนี่ยใช้แล้ว feedback กลับมาดีมาก การทดลองใช้เองนะคะ ก็จะรู้สึกได้เลยว่ากลิ่นตัวมันลดลงเยอะมากเลยในขณะเดียวกันเนี่ยผิวก็ไม่แห้ง ไม่ทิ้งให้ผิวแห้งเลยนะคะ แล้วเวลาที่เราสัมผัสจะรู้สึกได้เลยว่าปกติทั่วไปการใช้สบู่จะทำให้ผิวแห้งแล้วก็มีไฟฟ้าสถิตแต่ตัวเนี้ยมันไม่แห้งเกินไปแล้วก็ในวิธีการใช้ใช้งานง่ายผิวไม่เอี๊ยดแต่ในขณะเดียวกันผิวไม่ได้ลื่นมากเดียวกับยี่ห้ออื่นเลยลักษณะของสบู่เหลวในท้องตลาดจะมีสองแบบแบบแรกคือใช้แล้วผิวเอี๊ยดเลยแบบที่สองคือใช้แล้วเนี่ยเหมือนกับอาบน้ำแล้วล้างไม่ออกสักทีมันจะลื่นๆซึ่งตัวเนี้ยจะอยู่ระหว่างกึ่งกลางผิวไม่แห้งเอี๊ยดในขณะเดียวกัน
บู่ ใช้ เลย
ผิวจะรู้สึกว่าเวลาล้างรู้สึกได้ว่าล้างออกสะอาดนะคะ มันทิ้งความนุ่มชุ่มชื้นไว้ที่ผิวเลยเวลาที่เช็ดตัวนะ
เลย
ผิวแห้งแล้วใส่เสื้อผ้าตามปกติสังเกตได้เลยนะคะ คงความชุ่มชื้นเอาไว้ได้แล้วก็จุดหนึ่งเนี่ยที่วัดได้เลยคือมันไม่มีไฟฟ้าสถิตครีมอาบน้ำตัวนี้ช่วยลดกลิ่นนะคะ ช่วยลดกลิ่นแก่ช่วยลดในเรื่องของผิวแห้งในขณะเดียวกันผิวเวลาที่ล้างออกไม่เอี๊ยดช่วยขจัดคราบไคลได้ดีมากสองสูตรเนี้ยความแตกต่างอยู่ที่สูตรสีเหลืองเป็นตัว original นะคะ คือจะเป็นลักษณะของผิวปกติช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวกระจ่างใส ในขณะที่สีชมพูช่วยเพิ่มไข่มุกลงไปในเรื่องของการทำให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นมากขึ้นด้วย
ด้วยใน
แล้วแต่ความชอบเลยขวดขนาด
หนึ่ง
สี่ร้อย กรัมนะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นขายที่
มี
EVEANDBOy Lotus ห้างเซ็นทรัลทุกสาขาดงกิมัตสึคิโยลิมปิง
ใน
และจิ้มตะกร้าได้เลยนะคะ